ตะกี้อะตอนที่คุณก็กำลังไปขายหลายอย่างอันนี้นะ
อยู่ดีๆลูกไปขายอะไรลูกมาไม่เห็นรู้เลยว่าคุณไปขายของ คุณไปขายอะไรลูก
ไปขาย
โอ้โอ
คุณไปคุณไปขายปลา
ขายปลา
คุณไปขายกบ
ขายกบ
ขายไอ้ฟ็อกซ์
อ่า คุณต้องการเอามันนี่เหรอ เอาไปทำอะไรหรอ
ซื้อ
ซื้อของ ไอ้ใจยังนึกว่าเป็นปลาเลยดูสิใจกินแล้วอ่ะ มันเหมือนมากเลยขนาดไอ้ใจยังจะกินปลาคุณเลย <laughs> แล้วแล้วคุณขายเขาคุณบอกเขาว่าไงลูก
อืมครั้งที่คุณก็ คุณก็มัวแต่มันมันแค่มีคนหนึ่งอะที่เขาที่คุณก็บอกเขาได้อะ คุณก็บอกเขาว่าเฮ้ยอยากเอาไหม แล้วเขาก็บอกว่า เขาก็ดูไปแป๊บหนึ่ง เขาก็บอกว่าไม่เอา แล้วคุณก็บอกว่าหรอเป็นแค่เอาละสิบห้าบาทเองนะเขาบอกว่าเออไม่เป็นไรเถอะ แล้วแล้วอืม after นะคุณก็มัวแต่นานนานเป็นแบบห้าร้อย
ถึงจะมีคนเดินมาเหรอ
อืม
อ่า
แล้วอ่ะแล้วที่คนนึงเขาก็เดินมาเขาก็อยู่กับแฟนของเขาคุณคิดว่า
อ่า
แล้ว เขาก็แล้วอ่ะ ไอ้ผู้หญิงอ่ะ คนก็ทำแบบเอาไหมแบบเอาไหมแบบนั้นอ่ะแล้วก็ไอ้ผู้หญิงมันก็เห็นมันก็เป็นแบบ ทำอะไรก็ไม่รู้ แบบนั้นอ่ะ
เขาหมายถึงว่าให้ผู้ชายซื้อให้หน่อย
ไม่เขาไม่
เขาไม่ได้ว่าให้คุณ
ไม่ใช่เขาไม่ได้พูดว่าแบบเฮ้ย นั่นน่ะนั่นน่ะเขากำลังขายเขาไม่ได้ทำแบบนั้นนะเขาก็
ไม่ไทย people เขาทำบางทีเขาก็ทำแบบนี้แหละเอาไหมอย่างเงี้ยอ๋อ
ไม่ใช่แบบแต่
แต่เขาทำท่าไม่ชอบเลยเหรอ
ไม่ใช่อืมคุณก็อยู่ตรงนี้เขาก็อยู่ตรงนี้ไอ้ผู้หญิงมันก็หันมาเขาก็หันมาแต่ผู้ชายเขาก็ยังเดินไปอยู่เขาก็แล้วไอ้ผู้หญิงมันก็เห็นคุณมันก็
อ๋อเขาหมายเขามีนให้คุณว่าให้ไปขายให้ผู้ชายหรือเปล่า คุณไม่ understand Thai language ไง
ไม่เขาไม่ได้พูดแบบ เขาไม่ทำอะไรแบบนั้นเขาอ่า เขาแค่ เท่านั้นเอง
หรอ
อืมเห็นคุณ
ไม่เป็นไรหรอกเพราะว่าเขาอาจจะ ไม่ค่อยเข้าใจกับคุณเท่าไหร่